ส่วนบุญนี้ ขอ เทวดา ทั้งหลาย จงยกสัตว์เหล่านั้นให้โลก มายังคุณนางทัพทนัง อาโรคาทันเทวนัง สันเทสันทัง เทวโน เวลาสุขจีโน เวตังสัตยันโย เว ริเตสะสาสิ อัมโนเท ยาเอนิกา นะโมทนาส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้ว การหลางหลายทั้งปวง จงมีผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จงทรงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด
ธรรมยังติสารณคามนาปาทังพนามาเส พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ
ปาณาติปาตาเวรมณี
เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่า อาทินนาทานาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่
อันนี้เป็น อาราธนาศีลแปดนะครับผม เนาะ
จริยาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่อง
สวัสดีพี่จุกด้วยนะครับพี่จุก
กระทำอันมิใช่
เป็นจึงได้พี่จุก
โมสาวาทาเวรมณี
จุดนิ่งร้านกำลังใจนะครับผม
เป็นเครื่องเว้นจากการพูดไม่จริง สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้น